มันยังมีเงื่อนไขมีความซ่อนความสำเร็จเอาไว้ในนั้น เพราะสิ่งเหล่านี้ที่บอสก็ทำไว้ให้เนี่ย เราโอเค เราเสียค่าเข้างานไออีคนละ1,000ทุกคนบางคนมองอู้ทำไมต้องจ่าย แต่รู้ไหมว่าบอสเราเนี่ย บอสหมอ จ่ายมากกว่านั้นนะ เพราะใครได้ไปนะ บอสอะไรที่บอสหมอทำให้พวกเรา สบายที่สุด บอสหมอยอมควักยอมจ่าย ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินการเบรกโอ้โหกินแบบกินอย่างหรูอิ่มอร่อยเบรกนี่กินกันไม่อั้น เรียนสนุกลุกนั่งสบายตามคอนเซ็ปต์ของบอสหมอเลยนะ แล้วมันโอ้ เอาเป็นว่าถ้าให้ป้าพูดเนี่ยหมออาจจะ คงจะไม่ได้พูดอ่ะเพราะป้าคงจะพูดหมดเนาะเพราะว่า โอ้ยผ่านไปเห็นเนี่ยอย่างพี่สำลีอย่างเงี้ยไปงานเนี้ยถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปโพสอย่างเงี้ยคนที่แอบส่องพี่สำลีอยู่เงี้ยก็ต้องเอ๊ะอะไรวะยายสำลีไปใส่ชุดหรูถ่ายคู่กับหนุ่มที่ไหนเนี่ยหลอกเขาก็เริ่มส่องแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าบอสเราออกอะไรนู่นนี่นั่นทุกคนมันต้องมีเอ๊ะมีอะอะนึกออกไหม
สวัสดีคุณต้า
ซึ่ง เราต้องทำให้
สวัสดีคุณต้า
คนที่อยู่ ในรอบข้างเราเกิดการเอ๊ะอะอย่างป้าน้องยกตัวอย่าง
ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่คะ
แฟนป้าน้องไปทำงานที่บริษัทเนาะแฟนป้าน้องทำงานอยู่ที่เดียวกับป้าน้องที่ป้าน้องเคยเล่าให้ฟัง ทำฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำงานประมาณปีกว่า พอเขาได้เริ่มไปทำงาน ทุกคนเขาไม่ได้ถามเลยนะว่า แฟนป้าน้องชื่อวุฒิเนาะเขาไม่ได้ถามเลยนะว่าวุฒิเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันถามถึงแต่ป้าน้องถามว่าเฮ้ยวุฒิ ไอ้น้องมันไปทำอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะมันได้ไปอยู่บนเวทีได้ไปถ่ายรูปอยู่ในห้องประชุมได้ไปอะไรไปเป็นทีมโค้ชนู่นนี่นั่น ทุกคนมีเอ๊ะ ไม่ได้ถามถึงลุงวุฒิเลยว่าเฮ้ยเป็นไงมั่งที่ไม่ได้เจอกันตั้งปีกว่า สามีลุงวุฒิอะเนาะถามแต่บอกน้องไปที่ไหนก็มีแต่คนถามน้องเรื่องน้องทั้งนั้นเลยว่าทำไมน้องไปทำอะไรที่ไหนเป็นยังไงมีรายได้เท่าไหร่ เห็นไหมแสดงว่าเขามีคนแอบส่องอยู่แล้วก็น้องเปลี่ยนแบบพรึบเลยอะเปลี่ยนจาก
สวัสดีค่ะทุกคน ยินเสียงลั่นๆไหมวันนี้
คนที่แบบ
เรียนไปด้วย
ลุก ห้าวๆแต่งตัวอะไรก็ได้เสื้อยืดกางเกงยีนไม่ต้องมีแบบ
ติดภารกิจ
สไตล์ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวนี้ให้ดูดีขึ้นนะโปรไฟล์ก็ปรับเปลี่ยนค่อยๆปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเองไปเรื่อยๆทีละหน่อยคนมันก็เริ่มเอ๊ะ
บ้าเหรอตัวเอง
แทนที่จะถามสารทุกข์สุขดิบถึ
ไปเรียนไปเรียน
งลุงวุฒิเนาะถึงสามีป้าน้องเปล่าเลย
น้องพรไปเรียนไปเรียน
ถามถึงแต่เรื่องป้าน้องว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไงแบบไหนเห็นไหม
ได้ยินไหม ไปเรียนไปเรียนค่ะไปเรียน
นี่แหละ มันก็คือ
พรต้องไปธุระข้างนอกเดี๋ยวนี้แค่
ข้อดี ของทุกๆกิจกรรมที่เวลาบอสและบอสเอกจัด
ผีก็กระทักมาไม่จะได้เดี๋ยวไปตอบ
แล้วทำไมเราจำเป็นต้องไป
เขาจะมักไม่ได้ทีเดี๋ยวค่อยทำให้แก
ทุกกิจกรรมทุกทริป
จะไปข้างนอก
แม้แต่โปรโมชั่นก็เหมือนกัน
ไปทำภารกิจ อยากไปแหละ
ถามว่า
<coughs> ไอ้อะอยากไป
ป้าน้อง มีเคล็ดลับอะไรในความสำเร็จนั้น ป้าน้องบอกเลยนะป้าน้องไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยป้าน้องเรียนรู้เหมือนทุกคนเลยค่ะ
อย่าร้องไห้และอย่าร้องไห้
เรียนรู้เหมือนที่ทีมโค้ชสอนเหมือนที่ครูก้างโค้ชขวัญพี่ก้อยแนะนำแม่ทีมป้าน้องพี่เปิ้ลแนะนำเขาแนะนำอะไรป้าน้องก็ทำมอสหมอเอกแนะนำอะไรมีเถียงบ้างถามบ้างแต่ก็ทำตามนะ
อย่าร้องไห้ สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ
ป้าน้องเป็นมนุษย์จะไม่ให้เถียงไม่ให้ถามก็ไม่ใช่อ่ะป้าน้องก็มีเถียงบ้างถามบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ป้าน้องปฏิบัติ 100% และ 1000% คือ
เดี๋ยวแต่งหน้าไปข้างนอก แต่ก็เรียนไปด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเกเรนะ
ทำตาม ไม่ว่าทีมโค้ชแม่ทีม
สวัสดีค่ะ
บอสหมอเอกบอกอะไรถึงจะเป็นคนดื้อคนรั้นแต่ป้าน้องก็ทำตาม แล้วที่สำคัญเลยเคล็ดลับที่ป้าน้องมาจับได้คือเวลาที่โปรโมชั่นในแต่ละเดือนออก ป้าน้องจะทำการทำความเข้าใจแบบ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ให้เข้าใจแบบตีโปรโมชั่นนั้นให้แตกเลยนะว่าเขาออกโปรโมชั่นนี้ออกโปรโมชั่นแบบเนี้ยมาเพื่ออะไร
สวัสดีน้องแมวไม่เรียนเหรอคะเนี่ยไม่เรียนเหรอ
แบบไหนและภายใต้โปรโมชั่นนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่เพื่ออะไร น้องตีโจทย์ของคำว่าโปรโมชั่นในแต่ละเดือน
ไม่เรียนห้องคุณหมอเหรอสวัสดีจ้าน้องอายุวดี
ให้ขาดเลยนะ อย่างมาลดีฟเนี่ย บางคนมองแค่ว่าเป็นเรื่องของท่องเที่ยวความจริงมันไม่ใช่แค่ท่องเที่ยว
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แต่งหน้าเดี๋ยวพี่พรจะไปทำภารกิจติดธุระ
นะไม่อยากพูดซ้ำเพราะว่า
ฟังห้องบอสหมอไปด้วย
โค้ชหลายๆท่านพี่หลายๆคนก็อธิบายไปจนหมดแล้วเนาะว่ามันมีอะไรที่ให้
น้องแมวสวัสดีค่ะ
อยู่ในคำว่าท่องเที่ยวไม่งั้นน่ะคนสำเร็จระดับ
น้องแมวไม่เรียนห้องบอสหมอหรือไง เอามากันลุบๆเลยเกเรใช่ไหมเนี่ยพวกเราอะ
พันล้านอย่างคุณปอเขาจะมาจัดทำไมทริปท่องเที่ยวแบบเนี้ยเขาไปเที่ยวเองกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงเขาสบายกว่านี่จะต้องมาดูแลกลุ่มทีม
เกเรใช่ไหมอะ สวัสดีค่ะ อ๋อฟังป้าน้องอยู่ด้วยเหมือนกันเลยเห็นไหมได้ยินเสียงป้าน้องไหมอะ
เด็กไอคอนทั้งหมดที่จะต้องไปเที่ยวมัลดีฟต้องไปจ่ายเงิน
พี่พรก็ฟังป้าน้องอยู่ด้วย
ค่าหัวต่อหัวเนี่ย เป็นแสนอะ
วันนี้จะออกไปทำภารกิจก็เลยนั่งไลฟ์สดนิดนึง
เพื่อ ใช่ไหมเขาจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไร แต่ที่เขาทำเพราะว่ามันมีบางอย่างซ่อนไว้ภายใต้คำว่าธุรกิจ
นั่งไลฟ์สดแต่งหน้าไม่มีเวลาเดี๋ยวไม่มีเวลาอีก
เขาอยากให้ทุกคนสำเร็จในธุรกิจนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นนี้มาเพราะอย่างที่หลายๆท่านบอก
วันนี้ติดภารกิจยาว ฟังป้าน้องไปด้วยชอบป้าน้อง
หนึ่งภาพ แทนคำตอบ
ป้าน้องน่ารัก
แทนคำพูดล้านล้านคำ
น้องแมวไปไหมอ่ะ
ถ้าเราได้ไปอยู่ในทริปนั้นสมมุตินะ เราได้ไปอยู่ในทริปนั้นทุกคนมันก็ต้องมีเอ๊ะละ
ใครไปบ้างอ่ะ
เฮ้ย ทำไมวะแม่งเปลี่ยนสไตล์เฮ้ยมันได้ไปกินหรู
แวะขอบคุณค่ะอุตส่าห์แวะมาพี่
เขาต้องไปเที่ยวที่ไหนกันนะพี่สำลีน้องจำชื่อไม่ได้แล้ว เลย
ไปไหม
ที่ไหนวะ
ไอ้มันดีฟอะรีสอร์ทอะไรนะพี่
อ๋อมาลดีฟก็ Over Water Club Med ที่นี่
ขับเม็ดน่ะซึ่งมันแพงมากนะถ้าเราไปเอง เนี่ยเราก็ไปได้แต่ขอบอกเวลาจะสั่งอะไรทีอ่ะไม่ใช่ดูรายการอาหารนะ
อ้าวรอบนี้ไม่ได้ไปใช่ไหม เรานัดกันใช่ไหมเนี่ยน้องแมว
ดูข้างหลังรายการอาหารว่าราคาเท่าไหร่
เรานัดกันใช่ไหมอ่ะ
ถ้าไปเที่ยวแบบกักๆอย่างนั้นอ่ะ
พี่ปอนก็ไม่ได้ไปอ่ะ
อย่าไปดีกว่า สู้ไปครั้งเนี้ย
พี่ปอนธุระหนังรองอยู่นู้น
เปิดสินค้าได้สินค้าขายสินค้าได้ทั้งทุนได้กำไรคืนและแถมที่มันได้มากกว่านั้นเราได้ไปเที่ยวหรูอยู่สบายไปเที่ยวแบบเศรษฐีเที่ยวอ่ะ
พี่ปอนเองก็ ไล่เรื่องอ่ะ ก็อยากไปอยู่นะไม่อยากพลาดด้วย
มันโคตรดีเลยอ่ะอย่างป้าน้องเนี้ยสุขภาพไม่ดีป้าน้องก็ไม่รู้เราจะไปได้ไม่ได้แต่ก็อยากไปป้าน้องถามเข้าไปในทีมแล้วถามว่าถ้าป้าน้องไปมาลดีฟเนี่ยถ้าป้าน้องป่วยใครจะดูแลมั่งโอ้โห ทุกคนแย่งกันเลยพี่สำลีหนึ่งในนั้นแหละจะดูแลป้าน้อง แต่ป้าน้องก็มองว่าโอเคละ
เดี๋ยวนะเขียนคิวก่อน
ถึงแม้ว่าถ้าสมมุติว่าป้าน้องไม่ได้ไปฉันจะซื้อโปรตัวนี้เพราะอะไรเพราะป้าน้องได้ต้นทุนลดลงมาอีก
อยากไปมาดิฟไหมอ่ะ
40,000 บาท
ใครอยากไปมาดิฟบ้าง
ป้าน้องเป็นนักธุรกิจถ้ายิ่งต้นทุนต่ำป้าน้องยิ่งได้กำไรเพิ่มขึ้นป้าน้องคิดแค่นั้นเพราะอะไรอ่ะถ้ามีเป็นช่องทางที่ทำให้ป้าน้องมีกำไรเพิ่มขึ้นป้าน้องก็เอาถึงแม้ว่าถ้าป้าน้องสุขภาพไม่ดีในวันนั้นแล้วไม่ได้ไปมาลดีฟ
สวัสดีนะคะทุกค น อ่ะเขียนคิ้วก็เอียงรีบนะเนี่ย
ถูกไหม ป้าน้องไม่ ได้หมายเลยป้าน้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าป้าน้องเข้าใจในโปรโมชั่นตีโจทย์ของโปรโมชั่นในแต่ละเดือนให้แตก
สวัสดีนะจ๊ะ ทุกคน
นั่นคือเคล็ดลับของป้าน้องมีแค่นั้นเอง
มีอะไรคุยกันคุยกันคุยกันระหว่างนี้
ไม่ได้ทำเนื้องานที่วิลิศมาหราพิสดารจากคนอื่นเลยป้าน้องก็ยิง ad เหมือนคนอื่น มีรายชื่อทุกวันเหมือนคนอื่น แต่ที่ คนป้าไม่รู้ว่าคนอื่นทำเหมือนป้าไหมนั่นก็คือ
ได้จ้ะน้องแมวขอให้ได้ dealer เด้อ
ป้าจะต้อง ทำความเข้าใจกับ
ขอให้ได้ dealer นะจ๊ะ
ทุกโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนให้เข้าใจให้ถ่องแท้ว่า
พี่พรยังไม่ได้โทรเลยวันนี้
ทำแบบนี้ออกมา
นัดไว้ตั้งหลายคน
เขาทำมาเพื่ออะไร support อะไรเราเพราะว่าทุกๆโปรโมชั่นมันคือเครื่องมือในการให้เราทำเนื้องานมันคือเครื่องมือให้เราไปทำการตลาด มันคือเครื่องมือให้เราสำเร็จ
เดี๋ยววันนี้น่าจะโทรตอนเย็นๆน่ะ
มันคือเครื่องมือให้เราไป
เพราะว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วออกไปทำธุระก่อน
สู่เงินหลายหมื่น เงินหลักแสนแล้วก็หลายแสนนะนั่นคือเคล็ดลับง่ายๆสั้นๆของป้าน้องเลย
สาธุขอให้ได้เพียง
ไม่รู้ว่าป้าน้องพูดไปนี่ทุกคนงงบ้างไหมแต่ป้าน้องจะบอกเลยว่า ถ้าพูดแบบสรุปก็2ข้อ1ทุกกิจกรรมเราควรเข้าร่วมเพราะทุกๆกิจกรรมที่ไม่ว่าจะ
สวัสดีทุกคนนะคะทั้ง5 คนนะสวัสดีนะ
บริษัทจัดหรือว่าบอสเตอร์ หมอของเรา จัด
มาดูการแต่งหน้ากันแต่งง่ายๆอ่ะเดี๋ยว
ทุกๆอย่าง ซ่อนไว้ซึ่ง
ออกไปข้างนอกแต่งนิดนึง
ความ ซ่อนไว้หมายถึงว่าซ่อนไว้ซึ่งอยากให้เราสำเร็จซ่อนเชิงธุรกิจไว้ให้เรา
ฟังป้าน้องไปด้วย
มันคือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่บอสหมอแล้วก็บริษัท
พร
ทำมาเพื่อให้มันเป็นเครื่องมือในการทำการตลาดให้เรา
มาขึ้นที่นี่แต่เดี๋ยวไป พรมาขึ้นนครแต่เดี๋ยวไป
นะ แล้วก็
มาขึ้นเครื่องนครมา
อีกอย่างหนึ่ง ถ้าอยากสำเร็จ
เร็ว
ให้เคลียร์ตัวเองแล้วก็คุยกับแม่ทีมเยอะๆเพราะบางคนเนี่ย
ต้องมารับเขาสิ เขาคนสำคัญนะ
ถ้าไม่ยกหูหาแม่ทีมเนี่ยแม่ทีมเขาไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้คุณมีปัญหาอะไรติดปัญหาอะไรพยายาม
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองสำคัญจัง เขาคนสำคัญนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ยกหูหาแม่ทีมใครที่คุยกับแม่ทีมบ่อยที่สุดอะคนนั้นจะสำเร็จเร็วที่สุดสังเกตดูเพราะอะไรเพราะว่าแม่ทีมจะรู้ว่าตอนนี้ต่อให้คุณคุยเรื่อง
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะจ๊ะ ทักทายกันเข้ามาเด้
เล่าให้สาระ
อทักทายกันเข้ามานะจ๊ะ
แต่แม่ทีมเขาจะจับได้ว่า คุณกำลังมีปัญหาอะไรแล้วในเรื่องเล่าที่คุณเล่าให้เขาฟังมันจะมีคำสอนมันจะมีคำแนะนำมันจะมีวิธีการ
มาแต่งหน้ากัน
เสริมเข้าไปให้คุณไปลงมือทำในเนื้องานในครั้งต่อไปนี่คือเคล็ดลับสั้นๆจากป้าน้องสั้นหรือเปล่าวะเนี่ย
สวัสดีนะจ๊ะ ป้านอนบอกว่าสั้นยาวมากเลยป้าน้อง
ประมาณนี้ค่ะน้องคนสวยปลาเปียวของป้าน้อง
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยค่ะป้าน้องวันนี้เป็นไงคะได้เคล็ดลับเยอะเลยเนาะมายืนยันแล้วนะคะว่าทำไมถึงต้องไปงานไอ พิเศษกว่านั้นเนี่ยคือมายืนยันอีกว่าโปรโมชั่นเราดีแค่ไหนสุดยอดไหมคะสุดยอดไหมสุดยอดไหม สุดยอดไหมคะก่อนอื่นนะคะขอให้ทุกคนนะคะขอบคุณโค้ชป้าน้องมาก่อนนะคะ
สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณโค้ชป้าน้องมากๆที่มาแชร์แบ่งปันนะคะในวันนี้นะคะนะและทุกท่านนะคะปะเปียวก็เชื่อว่านะคะ MC ปะเปียวเนี่ยก็เชื่อว่าทุกท่านก็พร้อมที่จะได้รับเคล็ดลับการ coaching จากบอสพี่หมอเอกของเราแล้ว
สวัสดีนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพอดีพอดีติดภารกิจจะออกไปข้างนอก
ซึ่งบอสพี่หมอเอกเนี่ยเป็นคนเสียสละนะ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ด้วย
เป็นคนเสียสละให้กับลูกๆทุกคนมากๆนะคะและก็อยากนะคะปะเปียวเองเนี่ยเป็น MC เนาะ เป็นครั้งแรกอะค่ะเมื่อเดือนที่แล้วได้ไป และก็เคยได้ยินแต่เสียงนะคะว่าบอสพี่หมอบอกว่า รักทุกคนจากเนื้อแท้ของหัวใจพี่หมอเลยครับ
วันนี้ไม่ร้อนเนาะวันนี้มันร้อนแหละมันไม่มีฝน
แต่พอไปจริงเจอจริงๆที่งาน IE นะคะคือมันอบอวลไปด้วยความอบอุ่นนะคะอันนี้ความรู้สึกของ MC เนาะและปะเปียวนะ MC ปะเปียว ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะไปสัมผัสถึงความรู้สึกนี้อย่างที่โค้ชพี่น้องป้าน้องนะคะป้าน้องสงสัยเรียกพี่ตลอดเลยนะโค้ชป้าน้องได้บอกนะว่า10ปากว่าเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณอะไรเนี่ยมา ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไร เราเป็นเพื่อนกันในเฟซใช่ไหม
ไม่เท่าตาเห็นนะ และ10ตาเห็นเนี่ย ก็ไม่เท่าหนึ่งการสัมผัสและอยากให้ทุกคนนะคะได้ไปสัมผัส
พี่พรมารับเร็ว ไปไอ้กัน
ตัวเป็นๆนะคะตัวจริงๆของคนสำเร็จและก็ผู้ชายคนนี้คือบอสพี่หมอเอกค่ะขออนุญาตส่งไมค์ให้บอสพี่หมอเอกนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณน้องปาเปียวมากๆนะครับผมน้องพยาบาลสุดสวยของพี่หมอนะครับผมนอกจาก สวยแล้วเก่งด้วยนะครับผมอ่ะ ต้องบอกเลยว่าในทีมของเราคัดหน้าตามาทุกคนแล้วนะ <laughs> คัดหน้าตามากันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวยังไงมาเจอกันที่งานในอีเมื่อกี้นี้น้องทันได้มาฟังในส่วนของเคล็ดลับของป้าน้องสุดยอดมากๆป้าน้องเนี่ยเป็นต้นแบบของทุกๆคนเลยนะป้าน้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัวเนาะ SLE นะครับผมซึ่ง อาการของป้าน้องเนี่ยเวลาถ้าหากว่า มันแสดงอาการที่ว่าป้าน้องคุยไม่ได้ยืนไม่ได้คือแบบว่าต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย และอาการที่ป้าน้องเป็นก็คือแบบว่ามันจะมีอาการแบบเวียนหัวอาเจียนอยู่ตลอดเวลาเลยไม่สามารถพูดได้เลยนะดังนั้นบางเดือนเนี่ยป้าน้องนะครับผมมีระยะเวลาทำงานแค่ครึ่งเดือน สมมติว่ามีทั้งหมด30วัน15วันให้ป้าน้องคือแบบว่าพักอยู่โรงพยาบาลแล้วอีก15วันเนี่ยมีเวลาทำงานเห็นไหมครับถ้าเทียบกับ พวกเราทุกๆคนที่ร่างกายแข็งแรงเรามีเวลาทำ30วันแต่ป้าน้องอ่ะมีเวลาน้อยกว่านั้นอีกอ่ะคือครึ่งเดือนอ่ะคือ15วันอย่างเงี้ย ซึ่งในส่วนของตรงเนี้ย
สวยยัง <laughs> สวยยัง
มันท้าทายมากเลยนะ คนอื่นมีเวลาทำ30วันแต่เรามีเวลาแค่ครึ่งเดียวของเขาอ่ะแล้วเราอยากจะประสบผลสำเร็จ
สวยยังพร สวยยัง เสร็จแล้วนะเนี่ย
ถามว่าต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นมากไหมครับมากไหม ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาแค่ครึ่งเดียวของคนอื่นเราต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นเยอะนะครับ
สวยแล้ว <laughs> ปอนวัดสวยแล้วว่ะ
เยอะๆเลยนะ
สวยแล้วจริงเหรอ
เราจะมาทำแค่เท่ากับคนอื่นก็ไม่ได้
แต่งเร็วๆด่วนๆน่ะพี่ต้นบนแล้ว
ดังนั้นวันนี้ ลองเทียบกันดูถ้าเราทำ 30วัน
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรายังไม่สำเร็จแสดงว่าเราเนี่ยยังทุ่มพลังลงไปถ้าทุ่มเขาเรียกว่าการทำงานลงไป
ไอเราก็รีบ รีบเนาะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยวันนี้จะแต่งหน้าแล้วออกไป
มันอาจจะยังไม่เพียงพอก็เป็นไปได้
อะไรเนี่ยไม่ออก
บางคนมองไม่ออก
ออกไปปฏิบัติภารกิจนะจ๊ะวันนี้อ้าว
แล้วพี่ขาดตรงไหนอะครับพี่หมอ ลองพูดคุยกับทางทีมโค้ชป้าน้องบอกแล้วต้องโทรหาทีมโค้ชประจำ
สวัสดีนะคะทักทายกันเข้ามา
ทีมโค้ชโทรหาพี่หมอพี่หมอจะได้ช่วย coaching ให้เนาะว่าเอ๊ะตัวเราเองเนี่ยเรายังขาดในส่วนของตรงไหนไป ถ้าเรารู้แล้วแหละว่าเป้าหมายเราคืออะไรเรารู้แล้วแหละว่าเรามาถูกทางแล้วแล้วเราก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วแค่เราขยันเราก็ทำให้มันเต็มที่แค่นั้นเองผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้น เข้ามาแล้วอย่าลืมปิดไมค์ให้กับพี่หมอด้วยนะครับพี่หมอฝากด้วย ครับ พี่โยปิดไมค์ให้พี่หมอด้วยครับขอบคุณครับ พี่โยอย่าลืมปิดไมค์นะครับโอเคครับ วันนี้ในห้องนี้ใครไม่ได้เข้ามาประชุมเรียนรู้ร่วมกันตอนเที่ยงแบบนี้พี่หมอฝากทีมโค้ชเอาออกจากห้องได้เลยนะครับ
โอ้ยผมทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอาออกจากห้องได้เลย
ผมเป็นอย่างนี้ได้ยังไงพอได้ผมยุ่ง
แล้วถ้าหากว่าเขาพร้อมเรียนรู้เดี๋ยวให้ไปอยู่ห้อง2โอเคไหม โอ้โหอันนี้ก็คือยิ่งกว่าโรงเรียนนะครับผม ยิ่งกว่าโรงเรียน มัธยมอีกนะมีห้อง1มีห้อง2มีห้อง3นะ
พี่รักสวัสดีค่ะ
ห้อง1นะครับไม่ตั้งใจเรียน ไม่ตั้งใจเรียนนะเอาออกจากห้องก่อน
พี่รักสวัสดีค่ะ
เอาออกจากห้อง ได้เลยครับคุณแชมป์หลัก ติดโควิดนะครับผมหายไวๆนะครับผมโควิดเดี๋ยวนี้ไม่ได้น่ากลัวหรอก 3 วัน 4 วันก็หายแล้วเนาะดูแลสุขภาพนะครับผมแต่พวกเราเนี่ยเป็นเหล่าอเวนเจอร์นะครับผม
ขอบคุณค่ะคุณสุภาพเหรอ ขอบคุณนะคะ
เป็นนะยอดมนุษย์ superwoman superman นะครับผม
ขอบคุณนะคะเอาผมยุ่งๆเนี่ย
กินวิตามินซีเยอะๆนะกินทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับผม ร่างกายแข็งแรงนะครับผม จะได้ไม่ต้องไปติดโควิดไม่เป็นหวัดอะไรสักอย่างด้วยอยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ดูแลสุขภาพด้วยเพราะวันพรุ่งนี้เราต้องมาเจอกันโอเคไหมครับ
พรไปเที่ยว
และที่สำคัญวันพรุ่งนี้ให้ทุกคนตรวจเนาะ ATK ของตัวเองมาให้เรียบร้อยใครรับทราบพิมพ์รับทราบให้พี่หมอหน่อยครับ
พรเที่ยวไป
พรุ่งนี้เนาะให้ทุกคนตรวจ ATK ของตัวเองมาให้เรียบร้อยนะ
เสร็จแล้วนะเนี่ย ไปง่ายๆอ่ะ
อาจจะไปตรวจที่คลินิกมาก็ได้หรือจะ
หาตุ้มหมูใส่ก่อนนะจ๊ะ
มาตรวจเองซื้อมาตรวจเองร้านยามาตรวจเองแยงลงไปลึกๆด้วยตัวเองเลยแยงเข้าไปแยงเข้าไปตรวจสอบตัวเองเนาะ
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
ตรวจสอบตัวเองเขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อสังคมนะครับผม และถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนของเราวันพรุ่งนี้เอามาลงทะเบียนนะครับผมที่หน้างานได้เลยโอเคไหมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามานั่งตรวจหน้างาน
หาตุ้มหมูก่อน
วันนี้เราอยู่ด้วยกัน เราเขาเรียกว่าต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน ดังนั้น ตรวจแยงเข้าไปลึกๆเลยอันหนึ่งทีแบบปั่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรวจออกมาเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยถ้าหากว่าใครมีอาการไม่มั่นใจตัวเอง
เอาร้อนอีกแล้วเนาะ
มีไข้เจ็บคอไอก็อาจจะต้องนะครับผมอ่ะเลี่ยงไปก่อนเนาะโอเคไหมถ้าเรารู้สึกแบบพี่ไม่มั่นใจเลยนะครับผมอ่ะก็อาจจะต้องเขาเรียกว่ามีการกักตัวเองก่อนโอเคไหม
ร้อนอีกแล้วเนาะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลย
แต่โดยทั่วไปร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับตรวจ ATK มาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอ้โห ป้าแป๋วของเราน่ารักมากตรวจไปแล้วตอน 10 โมงตอนนี้ปลอดภัยดีนะครับผมดังนั้นวันนี้ดูแลสุขภาพของตัวเราเอง
เอาให้ผมพองๆนะอ่ะเสร็จแล้ว
ให้ดีละกันนะครับผมเอาละเมื่อกี้รับเคล็ดลับไปแล้ววันนี้มีเรื่องมาแจ้งเรื่องที่1เลยนะครับผมเรื่องที่1สำหรับท่านที่ได้รับนะครับผม โบนัสเดือนที่แล้วนะโบนัสเดือนที่แล้ว 2% จากบริษัท 2% จากบอสพี่หมอเอ 2% จากทีมโค้ช ขอเลขที่บัญชีและบัตรประชาชนส่งไปที่ทีมโค้ชของตัวเองได้เลยนะครูกั้งโค้ชขวัญแล้วก็โค้ชลักได้เลยอ่ะใครรับทราบ ใครรับทราบ ทีมรับทราบให้พี่หมออีกครั้งหนึ่งครับ ท่านไหนที่ได้รับ 2% จากบริษัท 2% จากบอสพี่หมอเอ 2% จากทีมโค้ชขอบัตรประชาชนและเลขที่บัญชีธนาคาร
น้องสิตา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ส่งไปที่ทีมโค้ชได้เลยนะครับ ครูกั้งโค้ชขวัญโค้ชลักได้เลยโอเคไหมครับ
น้องสิตาทำไมไม่ไปงานไหนอีก น้องสิตาไม่ไปพี่พรก็เลยไม่ได้ไปเลย
สามท่านนี้จะเป็นคนรวบรวมส่งมาให้พี่หมอเนาะ
พี่พรก็ไม่ได้ไปเลย
ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตแจกเงินก่อนเลย <laughs> เจอหน้ากันก็ อ่ะถามไม่ทัน
ทำอะไรอยู่คะเนี่ยทำอะไรอยู่คะ
แจกเงินให้ก่อนเลย 2% นะรีบส่งมานะครับพี่หมอจะได้รีบโอนให้อยากโอนอยากโอนนะครับผม
ทำอะไรอยู่คะ
อยากโอนแล้วโอเคไหมท่านไหนที่ได้รับนะครับ
ติดเว้นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปแจ้งในส่วนของทีมงานที่ได้รับด้วยเนาะโอเคไหมของเดือนที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเรานัด ไปพร้อมกันนะ
มาไปต่อข่าวถัดไปนะครับผมข่าวถัดไป
อ๋อหาแรกวันที่ 15ไม่ได้
เรามีในส่วนของทริปล่องเรือจำได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวเรานัดไปพร้อมกันน่ะ
เรามีในส่วนของทริปล่องเรือ
นะ
เรามีในส่วนของทริปล่องเรือนะ
ตอนนี้เข้าเวรอยู่
ใครได้รับ
เข้าใจเจ้าใจทำงานเนาะ
สิทธิ์ทริปล่องเรือกด 95 พี่หมอหน่อย
เข้าใจทำงาน
สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์นะ จำได้ไหม คนที่ได้ไปล่องเรือด้วยกันกับพี่หมอกด 95 พี่หมอหน่อย
พี่พรไปทำธุระก่อน
กด 95 พี่หมอหน่อย
เรานัดกันแล้วนะรอบหน้าไม่พลาดนะ
โอเคพี่หมอฝากน้องปาเปียว ช่วยนับให้พี่หมอหน่อยนะคะ
น้องสิตาไม่พลาดนะรอบหน้าเรานัดกันแล้ว
เดี๋ยวน้องปาเปียวนะ นับทั้งสองห้องเลยนะ
เราต้องไปด้วยกันสิ
แล้วเดี๋ยวน้องปาเปียวแจ้งพี่หมอเนาะตอนถ่ายว่า เราไปล่องเรือกันกี่ท่านนะครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่พรไปทำธุระก่อนเนอะ
ที่ฟังพี่หมออยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวพี่หมอฝากลิงก์ต่อทีนะ
อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะพอดีไปทำธุระกับพี่ต้นด้วย
โอเคอ่ะท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์ไปล่องเรือกับพี่หมอกด 95ลงมาให้พี่หมอหน่อยครับ
พี่พรไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวแจ้งกับทาง
เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนตอนเย็นๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ทีมโค้ชนะ ติดตั้งโค้ชลักโค้ชขวัญเหมือนเดิมเลยโอเคไหมครับอ่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย